เอาละครับ ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Game of Thrones Winter is Coming M นะครับสำหรับเกมเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมมือถือลิขสิทธิ์แท้จาก เอช บี โอ นะครับ ตัวเกมก็เลยจะคงความเป็นต้นฉบับเอาไว้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวละครหรือว่าสิ่งปลูกสร้างนะครับ ภายในตัวเกมเนี่ยก็จะมีภาษาไทยด้วยนะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปในเกมเลยละกัน
From the lands of always winter
เนี่ยพอมีภาษาไทยมันก็จะมีซับไทยขึ้นมาให้เราอ่านประมาณนี้
comes the snow.
นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตรงนี้ผมขอข้ามเลยกันนะ
Day turns to night.
ให้ท่านผู้ชมที่เข้าเกมมาใหม่เนี่ยได้รับรู้ในเรื่องไปด้วยตัวเองดีกว่านะครับผม และหลังจากนั้นเนี่ยตัวเกมก็จะให้เราเลือกเอ่อคุณภาพของภาพนะครับ เอาเป็นว่าผมขอเลือกแบบปัจจุบันแล้วกันนะครับอาลืมบอกในเรื่องของภาษานะครับ นอกจากตัวเกมเนี่ยจะรองรับภาษาไทยแล้วนะครับ ผมก็ยังมีอังกฤษจีนนะครับ เกาหลี ญี่ปุ่น อินโดอีกด้วยนะ ก็คือใครถนัดภาษาไหนก็สามารถเลือกใช้ภาษานั้นได้เลยนะครับ ก็ไอ้ตรงนี้นะครับ หน้าตรงนี้เนี่ยจะเป็นหน้าให้เราเลือกตระกูลนะครับผมที่เราต้องการจะเข้าไปอยู่นะ ก็จะมีหลากหลายตระกูลนะครับ และก็น่าจะมีตระกูลที่หลายคนคุ้นเคยกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นตระกูลแลนนิสเตอร์นะครับ ตระกูลสตาร์กอะไรพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าแต่ละตระกูลเนี่ยมันมีความสามารถอะไร ก็สามารถกดดูได้ที่ตรงนี้นะครับ จะมี skill อยู่นะ จิตแห่งเสือดำนะครับโจมตีของทหารม้าเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตระกูลสตาร์กนะ ไหนลองดูแลนนิสเตอร์มั่งสิ เวลาในการฝึกฝนทหารทั้งหมดลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตระกูลอื่นๆล่ะ เนี่ยความเร็วในการวิจัยเพิ่มขึ้นนะครับ เนี่ยแต่ละตระกูลหรือว่าแต่ละดินแดนที่เราจะไปอยู่นะครับ มันจะมีความสามารถประมาณนี้นะ เนี่ยอันนี้ก็ระดมพลธนูโจมตีเร็วขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัตราการผลิตทรัพยากรเพิ่มขึ้น ยี่สิบ นะครับผม แล้วก็ความเร็วการรวบรวมทรัพยากรเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี ของทหารม้าเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โจมตีของพลทวนเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่านว่าในคลิปนี้ผมจะเล่นเป็นตระกูลสตาร์กแล้วกันนะครับผม เพราะว่าโจมตีของทหารม้าเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และก็ผมก็ชอบทหารม้าเป็นการส่วนตัวแล้วด้วยนะครับ โอเค แล้วก็กดยืนยันไปเลยนะครับ แตะเพื่อไปต่อนะ อันนี้ก็จะเป็นฉากให้เราเห็นอาณาจักรของเรานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ จะมีนกบินมาเปิดฉากให้เรานะครับ สวยงามนะครับผม บรรยากาศภายในตัวเมือง แล้วก็ค่อยๆซูมออกให้เราเห็นทั้งอาณาจักรของเรานะ เดี๋ยวต่อจากนี้เนี่ยตัวเกมก็จะสอนเราแล้วนะครับผมเกี่ยวกับการเล่นนะครับ อันนี้เหมือนให้เราสร้างที่นานะครับ บุกเบิกที่นานะ กดสร้างนะครับ ฟาร์ม ก่อสร้าง ไอ้ตรงนี้มันจะเป็นการมอบหมายนะครับผมให้ผู้บังคับบัญชาเนี่ยเข้ามาดูแลนะครับ ซึ่งถ้ามีผู้บังคับบัญชานะครับ ผลผลิตมันก็จะได้ดีขึ้นนะครับผมและเวลาในการผลิตก็จะเร็วขึ้นนะตามที่ตัวเกมอธิบายนะครับ โอเค ยืนยันไปครับผม สร้างฟรีทันทีนะ ช่วงแรกเนี่ยเวลาเราก่อสร้างอะไรมันก็จะฟรีนะครับ เพราะเป็นช่วงที่ตัวเกมกำลังสอนเราอยู่นะ ยินดีด้วยได้รับเศษชิ้นส่วนตัวละครนะครับ เศษชิ้นส่วนดาบแล้วก็ผลผลิต ต่อไปสร้างค่ายทหารราบ สร้างฟรีทันทีนะครับ นี่ครับผมเวลาสร้างเสร็จเนี่ยมันจะมีเมืองขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ผมค่อนข้างชอบมากๆ โอเค สร้างเสร็จแล้วนะครับ ก็จะรับอุปกรณ์เป็นเศษชิ้นส่วนตัวละครแล้วก็เศษชุดเกราะนะครับ แล้วก็ทรัพยากรนะ สร้างต่อครับเนี่ยคือในช่วงแรกๆของตัวเกมเนี่ยเขาพยายามที่จะสอนให้เราเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างฐานของเรานะครับ ผมว่าแต่ละฐานเนี่ยมันจะให้ผลผลิตอะไรแก่เรานะครับ โอเคครับผม สร้างฟรีไปครับ คำทำนายศักดิ์สิทธิ์เสร็จแล้ว
I'm Lord of Winterfell while my father is away.
ได้เป็นล็อบสตาร์กนะ ครับอันนี้ก็เป็นตัวละครจาก Original ที วี Series นะครับ ถ้าใครเคยดู Game of Thrones นะ สำหรับเจ้าตัวละครตัวนี้ มี skill ด้วยนะครับ เห็นไหม ในส่วนของตรงนี้จะเป็นการฝึกทหารนะครับ อ่า เราสามารถเลือกทหารที่จะมาฝึกได้ หลังจากตัวเกมเนี่ยสอนเราไปได้สักพักนะครับ เกี่ยวกับการสร้างค่ายนะครับผม การสร้างทหาร การฝึกทหารเนี่ยตัวเกมก็จะให้เราออกไปด้านนอกนะครับ ด้านนอกดินแดนของเรานะ เนี่ย มันก็จะสู่มาให้เราได้เห็นพวกกองทัพต่างๆนะครับ ที่กำลังลุกลานอยู่นะ อันนี้น่าจะเป็นพวก เอ่อ กองทัพคนเถื่อนนะครับ ขอเรียกประมาณนี้แล้วกันนะ เหมือนได้บุกโจมตีสถานที่ต่างๆนะครับ จริงๆเราสามารถกดข้ามเลยนะ แต่เป็นว่าผมจะขอดูหน่อยแล้วกัน นี่ครับผม เราต้องทำลายไอ้กลุ่มที่มันสร้างความวุ่นวายนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ตัวเกมก็น่าจะสอนให้เราแบบ เอ่อ ต่อสู้แล้วนะครับ ทำการพิชิตค่าย ต่อสู้นะครับผม เลือกกองกำลังนะครับ ก็เป็นกองกำลังที่เราได้ไปฝึกมาเมื่อกี้แหละ อันนี้เป็นหัวหน้าทัพนะครับ แม่ทัพของเรานะ กดปิดไปครับผม ออกศึกครับ นี่ก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้นะครับ ถ้าชนะก็จะได้ทรัพยากรกลับมานะครับ พูดไปพูดมาลิ้นจะพันกันเฉยเลยนะครับผม คือหลักๆของเกมนี้นะครับ เขาก็จะเน้นให้เรานะครับผมทำสงครามกับตระกูลอื่นๆนะครับ หรือว่าผู้เล่นคนอื่นๆนะครับผม เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดของบัลลังก์อะไรประมาณนี้นะครับและเกมนี้นะครับก็เปิดให้เล่นหลายภูมิภาคด้วยนะครับ
I will not disappoint you.
ไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะ ก็จะมีหลายประเทศเลย ไม่ว่าจะเป็นไต้หวันฮ่องกงเกาหลีใต้นะครับ มาเก๊าญี่ปุ่น แล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ จะเป็นภูมิภาคของเรานั่นเองนะ ก็จะเจอผู้เล่นหลากหลายประเทศนะครับ โอเค ตรงนี้เขาก็จะสอนเราต่อ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะสอนอะไรเราต่อไปนะครับ แต่หลักก็จะเป็นเกี่ยวกับการสร้างเมืองทำ quest ในช่วงเริ่มต้นนะครับ อันนี้จะเป็นแม่ทัพนะครับอ่ะ ตรงนี้จะเป็นการ
I'm Lord of Winterfell while my father is away.
ฝึกแม่ทัพ ของเรานะครับ แม่ทัพของเราเนี่ยจะมี skill แล้วก็สามารถอัปเกรดพวกเลเวลอะไรต่างๆพวกนี้ได้ด้วยนะ ถือเป็นจุดที่ดีนะครับ ยิ่งถ้าแม่ทัพเราแข็งแกร่งเนี่ย มันก็จะสามารถรบชนะได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้อัพได้เวลเดียวนะ
Any man of the Night's Watch is welcome at Winterfell.
ว่าอุปกรณ์ใน การอัพยังไม่พอนะครับ มีอุปกรณ์ที่สวมใส่ไหม ก่อสร้างนะครับ ใส่ ใส่ดาบครับผม กดตรงนี้เพื่อดูภาพรวบรวมนะครับอันนี้จะเป็นค่า
I've won every battle.
status เอ่อเดี๋ยวผมจะใส่ดาบของผมอ่ะ อ่า ตรงนี้นะครับ อ๋อ ตัวเกมยังสอนอยู่นะครับ เรายังไม่สามารถทำข้ามการสอนได้ โอเค ได้ดาบเลเวลหนึ่งมาอันหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าผมจะได้ชุดเกราะมาด้วยนะครับผม ก่อสร้างไปเลยละกัน เป็นแม่ทัพจะไม่มีชุดเกราะกับดาบได้ไงเหรอครับ อันนี้จะปลดล็อกตามเลเวลนะ เวลสามแล้วก็เวลห้านะครับ เดี๋ยวระหว่างอยู่ในเมืองเนี่ยเรามาสร้างค่ายต่างๆดีกว่านะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นค่ายฝึกทหารธนูนะครับผมหรือว่าทหารที่ใช้ธนูนะ ก็ถามว่าทำไมผมถึงรู้เพราะว่ารูปค่ายมันเป็นรูปธนูอย่างนี้นะครับ คงไม่ใช่ทหารดาบอย่างแน่นอนนะครับ ก็สามารถสร้างฟรีได้ทันทีนะครับเออแล้วเวลาสร้างนี่ผมค่อนข้างชอบนะ เวลาที่เมืองมันโผล่ออกมาแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูทหารธนูเราปลดล็อกได้เป็นทหารธนูระดับแรกนะครับ จะมีระดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ยิ่งระดับสูงเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่งเท่ขึ้นนะครับผม ระดับแรกอาจจะใช้ชุดประมาณนี้นะ ก็ฝึกไปครับผม สาม นาทีนะ ผู้บัญชาบัญชาการ โอเค ไปส่งก่อนนะครับ เอ่อ เราใส่ใครดีคนนี้แล้วกัน เพราะว่าใช้ธนูนะครับ ยืนยันนะครับ โอเค ฝึกฝน สาม นาที เดี๋ยวเราคอยกลับมาดูใหม่นะครับ ส่วนตรงนี้น่าจะเป็นทหารม้านะครับ เพราะมันเป็นรูปม้านะ งั้นเรามาสร้างกันเลยแล้วกัน อ๋อ แต่ปราสาทต้องเวลสามก่อนนะครับ โอเค พัฒนาฟรีก่อนนะครับ อ่ะ อีกเวลหนึ่งแล้วกันนะครับผม โอเค เวลสามแบบนี้เราน่าจะสร้างทหารม้าได้แล้วนะครับ มากลับมาสร้างฐานฝึกทหารม้าเรากันนะครับ เราจะทำให้กองทัพของเราเนี่ยแข็งแกร่งนะ จะมีแบบทหารพลธนูนะครับ ทหารราบแล้วก็ทหารม้าในการโจมตีศัตรูนะครับ โอเค ก็กดเข้าไปนะครับ ก่อนอื่นเราต้องใส่แม่ทัพก่อนใช่ไหม เอาใครเป็นแม่ทัพดี คนนี้แล้วกันนะครับ ยืนยันนะผม แล้วก็เริ่มฝึกทหารกันเลยแล้วกันนะครับ ฝึกสี่นาทีนะสำหรับทหารม้า ก็ยิ่งเวลสูงยิ่งเท่ขึ้นนะครับ โอ้โห เวลสุดท้ายนี่ยังกับแม่ทัพคนหนึ่งเลยนะ อ่าแล้วเผื่อหลายๆคนสงสัยนะครับผมว่าไอเหรียญสองร้อยที่มันกระพริบกระพริบตรงตระกูลนี้เนี่ยทำไมมันกระพริบโชว์เราบ่อยจังนะครับ จริงๆมันก็คือเอ่อให้เรานะครับผมเข้าไปร่วมตระกูลนะครับ หรือว่าสร้างตระกูลนะ อันนี้ถ้าจะอธิบายแบบง่ายๆนะครับ มันก็เป็นเหมือนประมาณกิลด์นั่นแหละ เราจะเข้าร่วมตระกูลอื่นๆนะครับ หรือว่าเข้าร่วมกิลด์อื่นก็ได้ หรือว่าเราจะสร้างกิลด์แต่จะเสียสองร้อยทองตรงนี้นะครับ ไหนผมลองกดเข้าตระกูลอื่นๆดูซิ เข้าตระกูลนี้แล้วกันนะครับ เรียบร้อยนะครับ ไปอยู่ตระกูลเขาเป็นที่เรียบร้อยนะ ได้เหรียญกลับมาด้วยนะครับ ก็เป็นรางวัลในการเข้าร่วมตระกูลนั่นแหละ อันนี้ quest สำเร็จนะครับ ขอรับ quest ก็หน่อยละกัน หลังจากผมอัปเกรดฐานมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีให้ผมเนี่ยสร้างหอคอยนะ ซึ่งหอคอยตรงนี้นะครับ มันจะจำเป็นมากๆเลยนะ เวลาที่เราออกไปเอ่ออย่างดินแดนภายนอกนะครับ และเราต้องการจะโจมตีฐานทัพศัตรูเนี่ย มันจะมีให้เราสอดแนมนะครับ ซึ่งเราจะสอดแนมได้ เราจำเป็นที่ต้องอัพหอคอยนี้ให้ถึงเลเวลสองก่อนนะครับ โอเค พัฒนาเลเวลสองเรียบร้อยนะครับ เราจะทำการสอดแนมได้แล้วนะ นี่ครับผม นี่เขาก็จะอธิบายนะครับ ผมจะสามารถโจมตีสอดแนมเผชิญหน้าศัตรูอะไรพวกนี้นะครับ ช่วยเหลือเกี่ยวกับการขนส่งเสริมกำลังเข้าร่วมระดมทัพอะไรแบบนี้นะ ซึ่งหอคอยก็เป็นสิ่งจำเป็นในการอัปเกรดเลยนะครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องทหารที่เราจะบัญชาทัพนะครับ มันจะมีการแพ้ทางแล้วก็ชนะทางกันด้วยนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูที่ตรงนี้นะ เอาหน้าผมจะกดให้ดูแบบง่ายๆเลยละกันนะครับหนึ่งนะครับผมทหารราบเนี่ยทหารราบเนี่ยทหารสีแดงๆนี้นะครับ มันจะพิชิตพลทวนได้นะครับ คือมันจะชนะทางทหารทวนตรงนี้นะครับ ส่วนพลทวนนะครับผมมันจะชนะทางทหารม้าที่เป็นสายสีฟ้านะครับ ส่วนทหารม้าเนี่ยมันก็ชนะทางทหารราบนะครับ มันจะวนกันไปแบบงูกินหางประมาณนี้นะครับผม ส่วนพลธนูนะครับเขาบอกว่าไม่สามารถพิชิตทหารประเภทใดได้เลยนะครับผมและก็จะไม่ถูกใครพิชิตเหมือนกันนะคือพูดง่ายๆนะครับพลธนูเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนทหารที่ยิงฟรีครับ คือถ้ามันได้ยิงฟรีเนี่ยมันก็สามารถเอาชนะทุกทหารได้นะครับ แต่ถ้ามันโดนเข้าถึงตัวเนี่ยมันก็จะโดนฆ่าตายได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับ พูดง่ายๆเราต้องวางตำแหน่งทหารธนูให้ดีๆนะครับ หลังจากเล่นมาสักพักจนถึงตอนนี้นะครับผมก็คิดว่าตอนนี้เนี่ยเมืองของผมนะครับแข็งแกร่งพอที่จะพอจะไปสู้กับเมืองคนอื่นๆได้นะครับ เพราะหลังจากที่ตัวเกมสอนผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการสอนการสร้างทหารนะครับผมการอัปเกรดปราสาทนู่นนี่นั่นนะครับผมก็ได้ไปเน้นการอัปเกรดทหารนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทหารม้าทหารดาบนะครับรวมทั้งพลธนูด้วยรวมถึงการอัปเกรดแม่ทัพของผมจนผมคิดว่าทหารของผมแล้วก็เมืองของผมเนี่ยแข็งแกร่งพอที่จะออกไปต่อสู้กับเมืองอื่นๆได้แล้วนะครับซึ่งผมก็จะมาสาธิตการต่อสู้กับเมืองอื่นๆให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วกันนะครับคือตอนแรกนะครับถ้าท่านผู้ชมกดมาที่แมปโลกเนี่ยก็จะเห็นโดมนะครับแบบเนี้ยขาวๆอย่างเงี้ยล้อมรอบเมืองเราอยู่นะครับซึ่งถ้ามีโดมล้อมรอบเมืองเราอยู่เนี่ยก็แปลว่าเมืองเรานะครับจะไม่สามารถโดนสอดแนมแล้วก็โดนโจมตีได้นะครับแต่ถามว่าทำไมโดมที่มันล้อมรอบเมืองผมถึงหายไปเหตุผลง่ายๆนะครับเพราะว่าผมเนี่ยได้ทำการสอดแนมเมืองอื่นๆนะครับหรือว่าจัดทัพแล้วก็ไปโจมตีเมืองอื่นๆนะคือถ้าเรานะครับผมทำการกดจัดทัพแล้วก็สอดแนมเนี่ยหรือว่าอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ไปใส่เมืองที่เขาไม่มีโล่คุ้มกันเนี่ยเมืองเราที่มีโล่คุ้มกันก็จะโล่หายไปด้วยนะครับเพราะงั้นก็ควรจะระมัดระวังตรงนี้นิดหนึ่งนะสำหรับใครที่ยังไม่อยากมีศัตรูนะครับหรือว่ายังไม่อยากสร้างศัตรูเนี่ยก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งจัดทัพแล้วก็ไปสอดแนมเมืองฝั่งตรงข้ามแล้วกันนะครับแต่ตรงนี้ผมได้ไปสอดแนมแล้วทำให้เมืองผมเนี่ยไร้การป้องกันนะครับแต่ก็เป็นอย่างที่ผมต้องการว่าผมเนี่ยอยากลองต่อสู้กับเมืองคนอื่นๆมาอยู่พอสมควรแล้วนะครับคือตั้งแต่เล่นมาเนี่ยผมพร้อมที่จะทำสงครามเต็มที่นะครับก็มีอยู่สองเมืองที่เปิดโล่ตอนนี้นะครับจะมีเมืองเลเวลสิบเอ็ดกับเมืองเลเวลห้าก็ไหนลองสอดแนมเมืองเลเวลสิบเอ็ดให้ท่านผู้ชมดูนะครับกดสอดแนมไป ก็จะมีทหารวิ่งไปสอดแนมนะครับ สอดแนมเสร็จแล้วก็สามารถกดดูได้นะครับอ่าสอดแนมสำเร็จแล้ว เมืองเลเวลหนึ่งนะครับ กองกำลังเฝ้าเมืองก็มีทหารสามคนนะครับสองดาวเลยเหรอ โอ้แล้วดูกองกำลังรบของเขานะครับ พลังระดับแสนเลยนะ เดี๋ยวเรามาลองสอดแนมอีกเมืองหนึ่งดูนะครับสำหรับเมืองนี้ก็เป็นเมืองเลเวลห้าเดี๋ยวมาลองสอดแนมดูนะ ก็คือถ้าเมืองเขาเนี่ยมีแม่ทัพใกล้ๆเคียงกับผมก็คือไม่มีดาวเนี่ยผมจะลองโจมตีดูแล้วกัน แต่ถ้าเมืองเขามันแบบโหดเกินไปนะครับ ผมก็จะขอผ่านการโจมตีในคลิปนี้แล้วกันนะครับ ก็โอ้โห ทหารเขาสองดาวเวลห้ากันทั้งนั้นนะครับ แต่พลทวนรู้สึกว่าจะไม่หนักเท่าเมืองนี้นะ เมืองไหนนะที่เราไปสอดเมื่อกี้เอาเมืองนี้นะครับ เมืองนี้ไอเมืองเวลสิบเอ็ดนะครับผมทหารจะแข็งแกร่งกว่า แต่เมืองนี้ก็ทหารก็แข็งแกร่งเหมือนกันนะครับ คือผมไม่มีโอกาสได้ชนะเลยนะครับเอาว่าคลิปนี้ผมจะไม่ขอโจมตีแล้วกัน แต่ผมจะมาแนะนำอีกหนึ่งระบบแทนนะครับ ก็คือระบบการย้ายเมืองนะครับ คือเราสามารถย้ายเมืองไปตรงไหนก็ได้นะครับเนี่ย เราคลิกที่ตรงจุดนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถเลือกย้ายเมืองไปได้เลยนะครับ การย้ายเมืองนะครับเขาก็จะบอกว่าจะทำการวาร์ปนะครับ หากมีทหารศัตรูบุกเนี่ยก็จะไปถึงปราสาทของท่านโดยตรงนะ ท่านยืนยันที่ต้องการวาร์ปหรือไม่ ก็จะเป็นการย้ายเมืองนะครับ เราจะสามารถวาร์ปเมืองได้ไม่จำกัดเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะย้ายนะ เอาเป็นว่าสำหรับ Game of Thrones Winter is Coming M เนี่ยผมก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่ต้องการดาวน์โหลดเล่นเกมนี้เนี่ย ผมก็จะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมสามารถดาวน์โหลดได้เลยเพราะตัวเกมเนี่ยเปิดได้บริการอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของ Android หรือว่าทางฝั่งของ iOS นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ